มาด่วนๆอีกหนึ่งรอบนะคะ มาจับสังเกตกันค่ะว่าน้องลิสเดินทางครั้งนี้มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง แล้วมันก็เป็นสัญญาณบอกได้ถึงหลายอย่างเลยแม้วายจะไม่แถลง แต่ว่าทุกการกระทำเนี่ยบอกหมดแล้วนะคะอ่ะเมื่อกี้นะคะคลิปแอดเห็นเนี่ยยังมาไม่ครบเนาะล่าสุดได้ไปดูเต็มๆมาแล้วนะคะ สรุปค่ะ น้อง lisa ไม่ได้เดินทางไปกับคุณแม่นะคะ คุณแม่เนี่ยมาด้วยอันเนี้ยเรื่องจริงอย่างที่เห็นในภาพเลย แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องดูว่ามีข่าวคราวยังไงว่าคุณแม่กลับไทยหรือเปล่า หรือว่าคุณแม่อยู่ที่เกาหลีต่อเลี้ยงหลานๆตัวแอลให้กับน้องลิสนะ เวลาไปทำงาน บางทีคุณพ่อคุณแม่จะอยู่บ้านที่เกาหลีนะ แล้วก็เลี้ยงลูกๆให้นะคะ เลี้ยงหลานๆให้ หรือจะอยู่จัดการธุระอะไรให้ก็ไม่รู้แหละ แล้วแต่เพราะว่าอย่างที่บอกช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องเนี่ยน่าจะชุลมุนพอสมควรเลย กับการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่าง คุณแม่ต้องเดินทางมาอยู่ใกล้ ๆ มาดูแล จัดแจง everything jingle bell นะคะ คราวนี้เนี่ย ก็คุณแม่อาจจะบินตามไปดูก็ได้อ่ะอันนี้เราก็ไม่แน่ เพราะว่ามันยังไม่ได้ถึงวันแสดงนึกออกไหมแต่สรุปณตอนนี้ที่สนามบินคือ มีคนบอกว่าเห็นแยกย้ายนะคะ แล้วภาพที่ออกมาเต็มๆก็คือ ภาพที่น้องเดินเข้าไปนะคะ จะไปเตรียมส่งเอกสารตรวจนู่นนี่นั่นนะ พี่วอนแจค่ะที่เดินมาด้วยกัน ตอนแรกถือกระเป๋ามาให้คุณแม่กับน้อง เออกระเป๋า2ใบ เออใช่แล้วแหละ คุณแม่อาจจะบินกลับไทย หรือว่าบินไปที่ไหนอันเนี้ยไม่แน่ใจ แต่มีเปอร์เซ็นต์กลับไทยเยอะ แสดงว่าพอมาถึงตรงนี้ค่ะ พี่วอนแจส่งกระเป๋าปุ๊บใบหนึ่งให้น้องลิสนะน้องลิสก็คว้าปุ๊บแล้วก็เดินเข้าไปแบบนั้น กระเป๋าอีกหนึ่งใบหายไปนั่นหมายความว่าน่าจะเป็นกระเป๋าของคุณแม่ ซึ่งอาจจะบินแยกกับไทยหรือเปล่าอ่ะประมาณนี้นะ แล้วน้องก็ไปปารีสเองคนเดียวนะคะ แล้วก็ที่เห็นได้ตั้งแต่ต้นเลยคือตั้งแต่ลงรถมาเนี่ยไม่มีการ์ดเลยสักคนเดียวค่ะทุกคนคะไม่มีพี่การ์ดของ YG อีกแล้วนะ นั่นหมายความว่ายังไง ทุกคนลองตีความกันเอาละกัน แต่ว่าพี่วอนแจเนี่ยมาส่ง ซึ่งแอดบอกเลยว่าไม่ว่าสัญญาต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ย lisa กับพี่วันแจแล้วก็อลิสเนี่ยก็จะเหมือนพี่น้องกันแหละนะคะ เขาอาจจะมีข้อตกลงหรือว่าอาจจะ ยังสนิทสนมกันต่อไปอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเขาก็อยู่ด้วยกันมาเยอะจริง ๆ หรือว่าถ้าเกิดน้องลิสแยกย้ายจะให้พี่วอนแจตามไปดูแลต่อหรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่อง แต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับสังกัดใหม่ขึ้นอยู่กับบริบทอะไรต่างๆ ด้วยนะ อันนี้เราก็คือคิดไปเองกันก่อนนะ จากสิ่งที่เห็นว่า 7-80%เนี่ยอาจจะไม่ต่อและจากแบบบริบทภาพที่เห็นใหม่มีการ์ดมีแค่พี่วอนแจมาส่งนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเหมือนเดินทางไปทำแบบงานเดี่ยวของตัวเองแหละ ก็คือไป Crazy Horse อย่างนี้เนาะซึ่งก็ต้องลองลุ้นว่าคุณแม่เนี่ยจะตามไปเชียร์ในวันนั้นหรือเปล่า ซึ่งแอดเชื่อมั่นเหลือเกินว่าคุณแม่น่าจะไป นะคะ ประมาณนี้รวมไปถึงอีกอย่างที่สังเกตได้ก็คือตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะทุกคนสารพัดแบรนด์ตอนนี้ประเดประดังเข้ามาได้เลยนะคะ น่าจะรับหมดทุกแบรนด์และก็ไม่รู้ว่าข้อสัญญาเป็นยังไง เพราะว่า คือแอดกำลังคิดอยู่ว่าบางแบรนด์ที่เซ็นไว้ตอนน้องอยู่กับ YG มันก็จะเป็นสัญญาของ YG ใช่ปะแต่ถ้าเกิดน้องออกก็จะต้องมีการเริ่มสัญญากับแบรนด์นั้นๆใหม่ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่งั้นมันจะยังไงล่ะใช่ไหม เพราะอันนั้นมันทำผ่านค่าย แล้วมันก็ต้องมีเรื่องการหักค่าเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นอะไรกันด้วยเนาะเพราะน้องถือเป็นแบบเด็กในสังกัดแบบนี้นะคะ คราวนี้ค่ะ ก็มีตั้งแต่Celine เลยจ้ะ Dior ก็มาจ้ะ Miu Miu ก็มีจ้ะโอ้โห แบรนด์เยอะมากนะคะ เรียกว่าแต่งตัวกันให้ฉ่ำๆไปเลย เป็น fashionista ตัวจริงแล้ว ตอนนี้ทุกแบรนด์ทั่วโลกนะคะสามารถมาติดต่อลลิสาได้เลยนะจ๊ะ แต่ที่แน่ๆก็คือเขายังผูกใจกับ Celine อยู่อย่างแน่นอนนะคะอ่ะประมาณนี้ก็เลยมาบอกว่าแหมแค่น้องเดินมาสนามบินแล้วก็เดินทางเนี่ย มันบอกอะไรได้หลายอย่างจริง ๆนะคะ เพราะว่ามันเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างนะคะ ยังไงน้องไปคนเดียวน้องเก่งอยู่แล้ว แต่ก็อยากให้น้องปลอดภัยเนาะแล้วก็ขอให้ทางนู้นน่ะเขาส่งพี่กาด หรือว่าส่งคนมา take care น้องที่สนามบินละกัน คิดว่ายังไงต้องมีเนาะก็ไม่รู้ว่าไปถึงปุ๊บจะไปอยู่กับทางบ้าน Celine ก่อน หรือว่าอยู่กับทางบ้าน Bvlgari ก่อน หรือว่าทาง Crazy Horse มาต้อนรับเลย อันนี้ก็คือจริงๆ น้องพันธมิตรเยอะมาก ถ้าเป็นสปอนเซอร์ก็ขึ้นไม่หมดอะดูหนังที่ตอนท้ายเครดิตอะก็ขึ้นไม่หมดอะ <laughs> เยอะจริง ๆ คนที่รักแล้วก็รอต้อนรับน้องนะคะ หรือจะเป็นใครคนรู้ใจหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจอ๋อแล้วก็ที่แน่ ๆ ที่บอกว่าสามสาวจะไปเชียร์เนี่ย ก็สบายใจได้แหละ พี่ซูกับน้องแชงอยู่ปารีสแล้วใช่ไหมใครรู้บ้างตอนนี้นุ้งเจนอยู่ไหนบอกแอดทีนะคะ ก็คิดว่าน่าจะอยู่กันอบอุ่นแหละ น่าจะไปเชียร์มักเน่น้อยของเรานะ ซึ่งตอนนี้ก็มักเน่เราโตเป็นสาวแล้วนะจ๊ะ ไม่ใช่มักเน่น้อยอีกต่อไป รอน้องฟาดนะ เดี๋ยวน้องก็จะกินปารีสแน่นอนกับ Crazy Horse นะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วค่ะอ๋ออีกนิดนึงได้ข่าวว่าทางนั้นเขาก็เตรียมซ้อมต้อนรับน้องลิสกันอย่างเต็มที่เลยเนาะที่มีภาพออกมานั่นแหละ ซ้อมกันอยู่นะจ๊ะขมักเขม้นไม่ไหว น้องไปถึงก็น่าจะแอบซุ่มไปซ้อมก่อนน่ะซ้อมอีกหลายวันเลยแหละเนาะกว่าจะถึงวันแสดงจริง วันนี้ไปละทุกคน สวัสดีค่ะ